เอา จัด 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 หาปลาเล่นน้ำแก้ฮ้อน แต่ก่อนแก้หนาว <laughs> ซุมื้อนี้แก้ฮ้อน โอ้ ปกติมันน่าจะหลายนะ มันขอนมาปานนี้ล่ะ เอา จัดไป ป๊าบ โอ้ มันๆ <laughs> โอ้ แม่ใหญ่บ่ บ่ เอา จัด ฟาบ โอ้ เกือบแตกไป เกือบมัน <laughs> เออ เอา มุดน้ำไปสองแล้วบัดตานี้ รอลุ้น รอลุ้น มุดสองมิดจีรีเลย ทันได้โผล่เลย
2 ชั่วโมงแล้ว
โอ้ พ่อใหญ่ละโผล่หมานบ่ละไง เออ ไป จัด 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 เอา โครม โว้ย <laughs> เอาครับ มาครับ หาปลาเล่นน้ำม่วนๆ ครับ